ขอข้าพเจ้า ในหนังสือมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม องค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นทางนั้นทางเดียวสมนุษย์ที่จะมาถึงพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์และสิ่งเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อทั้งหลายเพื่อทั้งหลายจะได้เชื่อว่าองค์พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและด้วยความเชื่อนั้นทั้งหลายจะได้มีชีวิตด้วยพระนามของพระองค์พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ให้แก่ท่าน สิ่งทั้งปวงเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องการอาหารเสื้อผ้าทุกอย่างเลยพระเจ้าทรงเลี้ยงดูได้ สิ่งเหล่านี้ที่เราต้องการวันต่อวันพระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้ถ้าเราทำตามพระสัญญาของพระองค์ถ้าเราแสวงหาอาณาจักรพระองค์และความชอบของพระองค์ก่อน สามสิบปี ผมมากลับใจเสียใหม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ได้เป็น Christian ได้รับคำบังเกิดใหม่เมื่อสามสิบปีที่แล้ว แล้วได้มีโอกาสโดยพระคุณของพระเจ้าได้รับใจพระเจ้า แล้วมีหลายคริสตจักรเชิญผมมาแบ่งปันเป็นพยานและมาเทศนาแต่ละที่ และไม่ได้เป็นคริสตจักรเท่านั้นกลุ่มเซลล์ต่างๆประชุมในบ่อในบ้านในที่หลายที่เลยแล้วได้เจอ Christian หลายแบบเลย Christian จากหลายประเทศหลายภาษาได้มีความสามัคคีธรรมในองค์พระเยซูคริสต์แล้วได้เห็นว่าหลายคน อัศจรรย์ใจกับชีวิตของผม เป็นไปได้ไงพระเจ้าทรงเลี้ยงดูชีวิต เป็นไปได้ไงที่จะเผยแพร่พระกิตติของพระเยซูคริสต์ด้วยไม่ต้องมี ใครสนับสนุนไม่ต้องขอทานไม่ต้องขอจากใครเลยสามสิบปีมีแต่ชีวิตด้วยแต่ความเชื่อได้อย่างไร หลายคนอยากจะเป็นเหมือนกัน อยากจะเห็นพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเห็นแต่พระสัญญาของพระองค์เห็นแต่ละคนมันผมเป็นตัวอย่างเป็นเป็นพยานว่าเป็นจริงเลยและอยากจะเป็นด้วย แต่ขาดหลายสิ่ง มีปัญหากัน ไม่เคยมีที่พระเจ้าทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ ให้แก่เขา ขาดเลยเลย เป็นเพราะว่าอะไร เป็นสาเหตุอะไรเป็นอย่างนี้ เหมือนเมื่อเช้านี้ มีพี่น้องในประเทศเข้ามาจากประเทศโปรตุเกส ภรรยาก็เป็นคนมองโกเลีย และเขาอาศัยประเทศจีนที่มาเก๊า แล้วมาติดต่อกับผมโทรมาเมื่อเช้านี้ต้องการแต่การอธิษฐาน ต้องการที่ผมจะช่วยให้เขาแก่อธิษฐานให้แก่เขาเลย เพราะว่าตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเขาจะตามผมใน YouTube ในภาษาอังกฤษเขาฟังไทยไม่ได้จึงพูดถึงเขาได้ แต่ในภาษาอังกฤษเขาจะฟังผมเรื่อยๆแล้วจะฟังคำพยานผมเรื่อยๆแล้วไม่ใช่ ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่พอเรารู้จักกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเขาจะฟังคำเทศนาผมที่มีหลายปีใน YouTube เขาจะฟังเรื่อยๆและใครได้เขาได้รับความหนุนใจมากที่พระเจ้าทรงหนึ่งดูทำให้เขามีความเชื่อเลย ถึงวันนี้โทรหาผมเลยเพราะว่าอะไร วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว คือ หลายเดือนก่อน เขาทำงานในมะขาวเป็นคนโปรตุเกส ภรรยาเป็นคนมองโกเลีย เขามาทำงานที่จะส่งของส่งของส่งของของจากต่างประเทศจากประเทศจีนเพราะเขาอยู่ที่มะขาว แล้วมีเรือเมื่อหลายเดือนก่อน ที่จะไปจากจีนไปถึงแอฟริกา ต้องเสียเงินเงินเยอะ เงินภาษี เงินสำหรับค่าน้ำมันสำหรับเรือนั้น แล้วก็เงินทะเบียน แล้วก็อาหารสำหรับคนที่ทำงานบนเรือทั้งหมด จะมีเงิน แปด หมื่นหกพันเหรียญ แปดหมื่นหกพันเหรียญ คนที่ขับเรือนั้นเอาเงินให้แก่เขา และเขาเป็นงานที่จะต้องดูแล ที่จะติดต่ออาหารน้ำมันค่าทะเบียนหลายอย่างเลย เมื่อเขาได้รับเงินนั้นแล้ว เมื่อหลายเดือนก่อนเขามีปัญหากัน เพราะเขาเป็นเจ้าของโรงงานด้วย แล้วในโรงงานมีปัญหากันเขาขาดเงินถ้าไม่ได้เสียเงินสมัครค่าเช่าในโรงงานนั้นเขาจะติดคุก เขาเห็นในบัญชี มีเงินแปดหมื่นหกพันเหรียญ ที่สำหรับเรือนั้น เขาเอาเงินนั้นใช้ก่อน เขาถือว่าเป็นฉุกเฉิน ถ้าเขาไม่เสียเงินสำหรับค่าเช่าในโรงงานเขาจะติดคุกเลยที่ประเทศจีน เขาก็เอาเงินนั้นเสีย ลูกเขาก็เรียนที่โรงเรียนนานาชาติอีกครั้งหนึ่งเขาเป็นคนโปรตุเกสภรรยาเป็นคนมองโกเลียเขาอยู่ที่มาเขาประเทศจีนเขาต้องเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเขาไม่ใช่คนจีน โรงเรียนนานาชาติก็แพงค่าเทอมมาแล้ว เขาว่าลูกสำคัญ ฉุกเฉินเอาเงินที่แปดหมื่นหก แปดหมื่นหกพันเหรียญที่สำหรับเรือนั้นที่เขาฝากไว้ เอาเงินสำหรับค่าเทอมของลูก แล้วก็มีปัญหาเรื่อยๆ เขาจ่ายเงินเรื่อยๆถึงเหลือแค่สี่หมื่นเหรียญ แล้วในวันนี้ เรือจะต้องออกแล้ว เขาต้องการเงินทั้งหมด แปดหมื่นหกพัน เหรียญ เขามีเหลือแค่สี่หมื่นเหรียญ คือวันนี้เขาต้องการ สี่หมื่นหกพัน เหรียญวันนี้เลย เขารอถึงวันสุดท้าย ถึงจะติดต่อกับผม ให้อธิษฐานเพื่อ สารภาพ สิ่งที่เขาทำผิดเขาไม่น่าจะเอาเงินนั้นใช้สำหรับที่โรงงานสำหรับค่าเทอมลูกแต่ในวันนั้นเขาเครียดเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาถือว่าฉุกเฉินเขาคิดว่าคนอื่นจะเข้าใจกันและพระเจ้าอาจจะเล็งดูที่หลัง สุดท้ายเอาที่หลังเอาพระเจ้าที่หลังที่หลังจึงเป็นวันสุดท้ายเลย คือเขาทำผิดตามพระสัญญาของพระองค์ ที่องค์พระเยซูตรัสว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้แก่ท่าน สำหรับพี่น้องคนนั้น เขาแสวงหาอาณาจักรพระเจ้าและความชอบธรรมพระองค์หลัง หลังที่เขาได้ทุกอย่างเลย ที่ค่าเทอมลูก ค่าเช่าสำหรับโรงงานที่ประเทศจีน และก็เงินที่ติดไว้สำหรับเรือนั้นเขาเอาไว้ก่อน เอาพระเจ้าที่หลัง สุดท้ายเขาขาดเลยถึงวันสุดท้ายไม่รู้จะทำอะไรติดต่อผมเลยให้รีบอธิษฐานเพื่อและให้มีคำนุ่งใจให้เขาจากพระวจนะคำกับพระองค์ คือเขาทำผิด เอาพระเจ้าที่หลัง เอาสิ่งทั้งปวงก่อน เชื่อว่าเอาสิ่งทั้งปวงก่อนและพระเจ้าจะทรงเล็งดูที่หลังนี่ผิด เราต้องให้พระเจ้าก่อน เราจะต้องแสวงหาอาณาจักรพระเจ้าและความชอบธรรมพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้แก่เรา เหมือนที่ผมเคยให้คำพยาน เมื่อหลายปีที่แล้วผมไปที่ชายแดนไทยพม่า อยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ไม่มีไฟฟ้า ผมมีที่นั่นก็ลำบาก และก็ห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงลำบากมากไม่มีไฟฟ้าอยู่บนดอยอยู่กับเจ้ากะเหรี่ยงเพื่อจะเผยแพร่เรื่องพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์ มีอาจารย์ส่งผมไปที่หมู่บ้านนั้น จากเมืองแม่สอด ถึงหมู่บ้านนั้นใช้เวลาหลายชั่วโมงพอต้องขึ้นดอยใช้รถ โฟร์ บาย โฟร์ แล้วอาจารย์เล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกเลยเขาเชิญผมมาเพื่อจะไปเทศนาเผยแพร่พระคริสต์พระ Jesus Christ ในหลายหมู่บ้าน แต่ในวันนั้น อาจารย์เขาลงไปที่แม่ฮ่องสอน ไม่รู้ว่าจะกลับมาทันหรือเปล่า เขาบอกผมว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ ถ้าวันจันทร์กลับมาไม่ทัน ให้ผู้ใหญ่บ้านมารับผมเพราะสมัยนั้นไม่เคยมีใครมีรถที่บนดอยผู้ใหญ่บ้านก็มีรถให้ผู้ใหญ่บ้านมารับผมเลยเสียค่ารถหนึ่งร้อยบาทเขาจะส่งผมกลับไปที่แม่สอดและขึ้นรถกลับกรุงเทพได้เขาบอกว่าถ้าไม่เจอวันจันทร์ก็ตอนนี้เราก็ลาก่อนขอพระเจ้าอวยพรก่อนถ้าเขาทำธุระเสร็จก่อนเขาจะรีบมาหาผมเลยและมารับวันจันทร์และก็พาไปหลายหมู่บ้านตามที่เขาเชิญผมมา วันอาทิตย์ เราไปที่โบสถ์เพื่อจะไปเทศนาแบ่งปันให้คำพยานที่โบสถ์นั้นแต่มีปัญหาคือว่า ผมมีแต่แบงค์ห้าร้อย ในหมู่บ้าน ไม่มีร้านเซเว่น ไม่มีที่จะแลกเงิน แล้วสมัยนั้นพี่น้องไม่เคยมีเงิน เขาจะแลกงาน เขาไม่ใช้เงินเขาใช้งานคือถ้าทำนี้เพื่อเราเราจะเอางานนี้ให้กับคนเขาแลกกันเป็นงานเขาไม่เคยมีเงิน ผมมีแต่แบงค์ห้าร้อย ถ้ามีแบงค์ห้าร้อยพอ เอาเงินหนึ่งร้อยบาทให้ผู้ใหญ่บ้าน มาถึงที่บขสมีเหลือสี่ร้อยบาทแต่นั้นค่ารถจากกรุงเทพ จากแม่สอดมากรุงเทพสามร้อยกว่าบาทมีพอพอดีเลยห้าร้อยก็พอ แต่เราต้องถวายแก่พระเจ้า ไปที่โบสถ์ไม่ถวายไม่ได้ คือ ถ้าเราถวายน้อยตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าเราจะได้เก็บเกี่ยวน้อย ถ้าเราถวายเป็นมากถ้าเราหว่านเป็นมากเราจะได้เกี่ยวเก็บเป็นมาก ถ้าเราไม่ถวายไม่ได้อะไรเลย วันอาทิตย์มาที่โบสถ์ผมเครียด ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่ามีแต่แบงค์ห้าร้อย ถ้าเราถวายก็เงินทั้งหมดเลยแล้วจะกลับไปกรุงเทพได้อย่างไร และเราจะอยู่ต่อได้อย่างไรและจะทำอย่างไร ผู้ใหญ่บ้านจะมารับวันจันทร์ไม่มีค่ารถให้แก่เขาจะทำอย่างไร การที่จะขึ้นเทศนาเขาก็ร้องเพลงนมัสการพระเจ้า แล้วเราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเขาถือเขาจะใส่ถุงถวาย ที่เราจะถวายเงิน ผมนั่งข้างล่างพอดีเลย คิด ว่าจะทำอย่างไรดี คิดอยู่ว่าถ้าเอาแบงค์ห้าร้อยลงในถุงถวายนั้นแล้วเอาเมื่อเอาเงินเลยเก็บไว้ได้ไหมไม่ได้เมื่อใหญ่อยู่แล้วติดไว้แล้วพี่น้องถวายแต่เงินเหรียญเท่านั้นจะมีเสี่ยงและจะไม่พออยู่แล้วจะทำอย่างไรดีถ้าไม่ถวายไม่ได้ เพราะว่า ถ้าเราจะรับพระพรกับพระเจ้า เราต้องทำตามพระสัญญาของพระองค์ ถ้าจะให้พระองค์ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ที่เราต้องการ เราต้องแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าก่อน เราต้องแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ถ้าอยากได้พระพร เราต้องถวายก่อน เป็นไปไม่ได้พระเจ้าไว้พระพรเราถ้าเราไม่ถวาย เราอยู่ที่โบสถ์นั้น อยู่โดยบนดอยเขาต้องการเงิน เราก็มีเงินมากกว่าพี่น้องอีกมีแบงค์ห้าร้อยก็เยอะ เขามีแต่เงินเหรียญเท่านั้น ไม่ถวายไม่ได้เลยถ้าเราไปเทศนาไม่ถวายเหมือนเช่นขโมยเลยเหมือนเราขโมยเวลาของเขาเราขโมยที่ของเขาเราขโมยเลย เราต้องถวาย ถึงถวายมาถึงผมแล้ว เอาเงินแบงค์ห้าร้อยใส่ในถุงนั้น แม้ว่าเงินหมดแล้วแต่มีแต่สันติสุขขอกับพระเจ้าขึ้นมาบนธรรมะเทศนาสบายสบายเลยแบบไม่เครียดแล้วสบายมากเทศนาเต็มที่เลย หรือว่าวันจันทร์อีกวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านจะมารับผม ไม่มีเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เครียดอันนั้นเป็นพรุ่งนี้ละกัน วันอาทิตย์เราเทศนาตอนเย็นอีกที่หนึ่งที่มีบ้านพี่น้องคนมาที่บ้านนั้นมากกว่ามาที่โบสถ์เลยมีแต่ฝุ่นฟูที่บ้านนั้นก็ขอพระเจ้าพี่น้องเข้ามากันเยอะรับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้า วันจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านมาถึงแล้ว ศิษยาภิบาลอาจารย์ที่เชิญผมมายังไม่ได้กลับมาจากแม่ฮ่องสอน แปลว่าจะกลับไม่ทัน เราต้องขึ้นรถกับผู้ใหญ่บ้าน ไม่เครียด ไม่วุ่นวายได้อย่างไรไม่มีตังค์ผู้ใหญ่บ้านรู้จะต้องเอาเงินให้เขาหนึ่งร้อยบาท ไม่เครียดได้ไงเพราะว่า เราถวายก่อน เราแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าก่อน เราแสวงหาความชอบธรรมของก่อน หลังนั้นสิ่งทั้งมวลที่เราต้องการพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมเป็นแน่นอนตามที่พระเจ้าทรงสัญญาและพระเจ้าโกหกไม่ได้ ขึ้นรถผู้ใหญ่บ้านใช้เวลานานๆ เพราะว่าอยู่บนดอยขับรถลำบากสมัยนั้นต้องใช้รถ โฟร์ บาย โฟร์ ในวันนั้นหลายชั่วโมงเลยผมช่วยช่วยกันเผยแพร่พระกิตติคุณพระเยซูแก่ผู้ใหญ่บ้าน เราให้ฟังว่าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูชีวิตที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน โดยผมรู้ว่าผมไม่มีตังค์มาถึงแม่สอดไม่มีเงินให้แก่เขาที่เขาคิดว่าจะได้จากผมแต่ไม่เครียด ไม่เครียดเพราะอะไร เพราะเราให้พระเจ้าก่อน ตอนนี้ สบายเลยสิ่งทั้งมวลเหล่านี้ที่เราต้องการพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมแน่นอนตามพระสัญญาของพระองค์ เพราะเราใช้เวลานานๆในวันนั้น เขาส่งผมไปที่แม่สอดไม่ได้ เขาจะส่งผมที่ศาลาที่แม่ละมาด ถ้ามีเงินก็ไม่เป็นไรแค่ขี่บาทเองขึ้นรถสองแถวไปถึงแม่สอดได้แต่ไม่มีเงินสักบาทหนึ่งเลยไม่ขึ้นรถสองแถวไม่ได้อยู่แม่ละมัดไม่รู้จะใครเลยไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อเขาจอดรถที่ศาลา ผมก็ลงรถ เอากระเป๋าของผมที่มีแต่เสื้อผ้าเก็บไว้ แล้วก็มาหาเขาเขาเปิดหน้าต่างรถเขารอที่จะเอาเงินหนึ่งร้อยบาท ผมมาถึงแล้วโดยความเชื่อผมเอามือใส่ในกระเป๋ากางเกง เชื่อว่าแต่พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมเงินนั้นในกระเป๋าผมเอามือนั้นลงในกระเป๋ากางเกงได้ยินเสียง อาจารย์โทนี่ อาจารย์คนนั้น ที่เชิญผมมา เข้าเสร็จพอดีเลยธุระที่แม่ฮ่องสอน แต่มาช้าหน่อย ไปที่บันดอยหมู่บ้านไม่ได้ เขาจะขับรถเรื่อยๆที่จะหารถชอบรถผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเจอแล้วเขาจะได้ส่งตราใจส่งสัญญาเพื่อจะจอดรถให้ผมขึ้นรถเขาเลยเขาขับรถเรื่อยๆจากแม่สอดขับเรื่อยๆเห็นเราที่ศาลาเขาดีใจเขาเปิดหน้าต่างรถตะโกนผมเลยอาจารย์โทนี่เขาดีใจมากถึงเขาวิ่งออกจากรถไม่ว่าอาจารย์คนนั้นอ้วนเดินไม่เคยใช้ไม่เคยได้เขาดีใจถึงเขาลงรถวิ่งมาหาเลยวิ่งมาหาและเอาเงินหนึ่งร้อยบาทให้แก่ผู้ใหญ่บ้านเมื่อผมยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมเลยยังไม่ได้ชกเลยพระเจ้า ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ที่เราต้องการเพราะว่าอะไร เพราะเราเก่งกว่าคนอื่นไหมไม่ใช่ เพราะมีความเชื่อมากกว่าคนอื่นไหมไม่ใช่ เพราะเราทำตามพระสัญญาของพระองค์ เราให้พระเจ้าอยู่ก่อน เราแสวงหาอาณาจักรพระเจ้าและความชอบธรรมพระองค์ก่อน หลังนั้น ที่เราต้องการพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นเป็นแน่นอนเลย แล้วเราขึ้นรถกับอาจารย์คนนั้น เราไปแม่ตัน และก็ไปหลายหมู่บ้านขอบคุณพระเจ้าวันนั้นเป็นวันจันทร์พาผมไปแต่ละหมู่บ้านไปเผยแพร่ไปกระตุกพระเยซูคริสต์มาถึงวันพุธเราอยู่ที่แม่ตันที่มีสัญญาณสมัยนั้นแต่ละที่ไม่มีสัญญาณมือถือแต่ที่เราอยู่ที่แม่ตันมีสัญญาณ เรามีพี่น้องจากกรุงเทพ เขามีพี่น้องออสเตรเลีย ไม่ได้ติดต่อกันหลายเดือนเลยเขาก็ไม่พอใจสิ่งที่ผมพูดกับเขาจากพระคำของพระเจ้าแต่ เขาไม่คิดถึงผมเลย และโทรหาผมเพื่อจะบอกว่าเขาเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทใส่ในบัญชีผมแล้วถวายพระพรให้กับเราขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าเงินนั้น ที่มาจากพี่น้องพี่น้องที่ไม่ได้คิดถึงเลยไม่ได้เจอกันหลายเดือนเลยไม่ได้ติดต่อกันเลย รู้ว่าเงินนั้น เป็นเพราะว่า เราแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมพระองค์ก่อน แล้วสิ่งทั้งมวลเหล่านี้ที่เราต้องการ พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้แก่เราพระเจ้าจะทรงเอาไว้พระพร ถ้าเราให้พระเจ้าหลัง เราจะขาดเลยเลย เราต้องให้พระเจ้าอยู่ก่อน ถึงจะให้พระเจ้าอยู่ก่อน เราต้องมีแต่ความเชื่อในพระเจ้า ถ้าให้พระเจ้าอยู่หลังแสวงหาสิ่งของสิ่งทั้งปวงที่เราต้องการก่อนให้พระเจ้าที่หลัง ไม่ต้องแต่ความเชื่อทำอย่างนั้น ไม่ต้องมีความเชื่อเลย ถึงจะได้ไม่ได้อะไรเลย และถ้าเราขาดความเชื่อจะเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะทรงพอพระทัยเราถึงพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเราเราต้องมีแต่ความเชื่อตามที่พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาว่าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าทุกสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานขอพระเจ้า จงเชื่อว่าได้รับสิ่งนั้น และท่านทั้งหลายจะได้มีสิ่งนั้นเราเรามีความเชื่อเมื่อเราอธิษฐาน สิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าเราต้องทำด้วยแต่ความเชื่อ ถึงจะแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน เราต้องมีแต่ความเชื่อ แล้วทำอย่างนั้นมีแต่ความเชื่ออย่างนั้น พระเจ้าทรงสัตย์เชื่อรักษาพระสัญญาพระองค์ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติม พระเจ้าจะทรงเอาไว้พระพร ท่านทั้งหลาย พระสัญญาข้อนี้ สำหรับมนุษย์เราทุกคน พระเจ้ามีความปรารถนาเพื่อจะทรงสำแดงความประเสริฐของพระองค์แก่เราทั้งหลายเพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความเชื่อในพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้จักพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความรัก และพระองค์ทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์ทั้งปวงจะได้รับความรอด รอดจากความผิดบาปที่เราเคยทำเพื่อเมื่อเราตายไปแล้ว เราจะได้ขึ้นสวรรค์อยู่กับพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงรักเราเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ขอให้ทุกท่าน มาแสวงหาพระองค์ มาแสวงหาพระเจ้าก่อน ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิต เราจะได้เห็นความประเสริฐความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าทรงอวยพร